ครับ
ลบเป็น
นี่มัน
โทษแล้วพี่น้องมองไปเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระชมพูดนะครับคือเขาเดี๋ยวไก่มาละอาจีนครับใต้ทางด่วนครับ นี่ข้างล่างเลย เราออกมาจากห้าง อากาศเย็น หลังมาก็ มาถึงนี่ก็ร้อนเลยครับ ดูดิแดดเปรี้ยงเปรี้ยงแดดอย่างคัก นี่นี่แคบหมูนี่
มามาแมันก็ก่อนหนึ่ง
เข้าไป
โอ้กู
ไป
กูจะกินว่า
ห้องไฟเอาจุ่มปูด
เป็นปวดเดี๋ยวแป๊บนึงก็จะปวด
อืมอืมไม่ขาเนาะไม่ขาอยู่คนเดียวซะด้วยลูกน้องไปไหนหมด
ลูกน้องไม่มาบอกว่าเดินไม่ไหวเหนื่อยมากเขาบอก
โอ้ย
ไม่ค่ะครับไม่ค่ะก็ต้องได้อยู่สักตัวเองทั้งสักทั้งหลัง
เนี่ย
ไอ้ไอ้ไม่ยิ่งอะวะ
เธอไปเด้อเหรอ
ไปบ่ล่ะ
ไปแล้ว เออ
มันยางไหลแผ่นดินมันบ่เที่ยงเนาะมันบ่เรียบคืออยู่ลานนะ
อืม แมนนะ
ร้อยสิบบาทค่ะ อันคันมันเรียบมันก็จะ
อืม
ยางไงกว่ากว่าอยู่นี่
อืม
อันนี้เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ทั้งไกลทั้งยาง
อืม อืมอ่าแถวนี้เขายังหนีมันเลยตัวเนาะ
แล้วจะเบิดแล้ว
เนี่ยลาดนะมึงลอตเตอรี่พันนี้ที่เก้าอะจำได้ว่าเจ็ดสามสี่เก้าเลย
จำบ่ได้จำเลยข้าจะตกใจ
สามสี่เก้าเลยครับครับก๋วยเตี๋ยวไก่มาละใต้สะพานจ้าแคบหมูด้วย
ค่ะ
แคบหมูด้วย แคบหมูด้วย
เอามาเอาแต่เนื้อไก่ล้วน
ไก่ล้วนไก่ล้วนเลยว่ะ
ไก่ล้วน
อืมโอ้หิมดมอแล้วนะพูดนะ
เจ๊แม่ค่ะสายหอมเนาะอย่าลูกกะบ่อิ่มก็ต้องฝ้ายเบิด
โอ้ยแซ่บคือเก่าเอาไปแซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า ฮ้อนฮ้อนเนาะปีนี้เนาะ
แม่นฮ้อน
พอไปบ้านไหม
โทรศัพท์เตียงก็ว่าแค่สามสิบเอ็ดหนึ่ง มันฮ้อนโพดโพดแต่
ว้าย อย่าว่าสามสิบเอ็ดเถอะมันสี่สิบปุ่นนี่
เออ เขาเขาเห็นเขาสี่สิบเจ็ดปุ่นอันชลบุรีบางหน้า
โอ้ยเป็นยังฮ้อน แต่ว่าปีนี้สุดยอดเลย
แม่นอันอันไปบ้านสงกรานต์เอาหลานหน่อยไปนั่นนอน หัวกับเปียกแก้มแดงคือบักตำนินนี่แหม่เป็นหัว
อยู่บ่ได้ไหม
หัวเปียกเลย
มันจะว่าฮ้อนใครลีโคราชไหม
เออ
ฮ้อนแบบอุ้ย
ไอ้ประธานนั่นแหละกับสงกรานต์น้องหันแหม่
พอ อ่าพอละ
กับสงกรานต์น้องหันแหม่แต่รู้ตัวหลานไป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 อยู่บ้าน
อืม บ่ อืม
แม่นว่าฮ้อนก็ให้เอามันมันไปอยู่แอร์ก็รู้ตัวตากมันมากมันรู้ตัว
บ่ นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่ ของแท้แล้ว ไก่มะละ นี่มะละครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ.